สวัสดีครับทุกคนก็กลับกันมาอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันกับการ์ตูนเรื่อง แบล็คโคลเวอร์ นะครับและสำหรับเนื้อหาของเราในคลิปนี้ เราก็จะมาอัปเดตมังงะ แบล็คโคลเวอร์ ในตอนที่ สามร้อยสามสิบแปด หรือว่าในตอนล่าสุดนั่นเอง โดยในตอนที่แล้วเนี่ยก็ได้มีการพูดถึงแอสตานะครับผมที่ได้ทำการย้ายข้ามประเทศมาที่อีกซีกโลกหนึ่งนะครับก็คือบ้านเกิดของยามิ ซึ่งมีชื่อว่าประเทศฮิโนคุนินะครับผมซึ่งเป็นเหมือนประเทศญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้เนาะบ้านมงบ้านเมืองเนี่ยแตกต่างจากโลกที่แอสตาเคยอยู่อย่างสิ้นเชิงเลยแอสต้าเนี่ยได้มาเจอกับคนคนหนึ่งนะครับซึ่งมีชื่อว่าริวโดริวยะ ซึ่งเขาเนี่ยเป็นโชกุนอยู่ที่ประเทศแห่งนี้ และเขาเนี่ยก็เป็นเพื่อนกับยามิด้วยริวโดริวยะเนี่ยดูเหมือนว่าเขาจะมีพลังอะไรบางอย่างในการมองเห็นนะครับเขาสามารถรับรู้ได้ถึงเหตุการณ์ในอาณาจักรโคเวอร์ เหตุการณ์ที่แอสต้าเนี่ยต่อสู้กับลูเซียสเขารู้หมดเลยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นจากดินแดนที่ห่างไกลกันมากๆพอเปิดมาในตอนนี้แอสต้าเนี่ยก็กำลังตื่นเต้นกับบ้านเมืองที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับและแอสต้าเนี่ยก็นึกว่านี่เหรอบ้านเกิดของหัวหน้ายามิแอสต้าได้ถามกับริวยะว่าที่นี่น่ะเหรอต่างแดนฮิโนคุนิแล้วผมเนี่ยจะกลับประเทศผมยังไงล่ะริวยะเนี่ยก็เลยได้บอกกับแอสต้านะครับว่าตอนนี้เขารู้สึกว่าลูเซียสเนี่ยมันยังไม่มีท่าทีจะเคลื่อนไหวดังนั้นเนี่ยแอสต้าก็วางใจเถอะยังไม่ต้องรีบกลับหรอกแอสต้าก็ได้ถามต่อว่าริวโดริวยะคุณเนี่ยเป็นใครกันแน่โชกุนงั้นเหรอโชกุนเนี่ยคืออะไรริวยะเนี่ยก็เลยได้บอกว่าอ๋อโชกุนเนี่ยถ้าเกิดว่าเทียบกับประเทศของเธอเนี่ยก็อารมณ์เหมือนจักรพรรดิเวทมนต์นั่นแหละแอสต้าเนี่ยก็ตกตะลึงเลยนะครับว่าคนคนนี้น่ะเหรอมีศักดิ์เทียบเท่ากับจักรพรรดิเวทมนต์แอตตาเนี่ยก็เลยได้พูดตรงๆกับริวยะกลับไปนะครับว่าผมเนี่ยไม่มีพลังเวทก็จริงแต่ว่าผมเนี่ยสามารถแบบสัมผัสแล้วก็พอรู้นะว่าคุณเนี่ยอาจจะไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้นก็คือแอตตาเนี่ยคิดว่าริวยะเนี่ยไม่ได้แข็งแกร่งเทียบเท่าจักรพรรดิเวทมนต์ในประเทศเขาอะไรประมาณนี้นะครับริวยะเนี่ยก็เลยได้บอกกับแอตตาว่าเออฉันเองเนี่ยก็ไม่ได้เก่งกาจขนาดนั้นจริงๆนั่นแหละแล้วก็หัวเราะนะครับและเด็กผู้หญิงที่เป็นผู้ติดตามริวยะเนี่ยก็รู้สึกจะไม่พอใจแอตตามากๆนะครับที่พูดมารยาทเสียกับริวยะแบบนั้นผู้หญิงคนนั้นเนี่ยก็เลยได้บอกกับแอสตาว่าฉันเนี่ยอุตส่าห์ฟังอยู่เงียบๆนายเนี่ยอย่ามาเสียมารยาทกับท่านริวยะไปมากกว่านี้นะเจ้าคนนอกแอสตาเนี่ยก็ทำตาแป๋วแล้วก็ขอโทษไปนะครับที่ตัวเองเสียมารยาทและริวยะเนี่ยก็ได้แนะนำผู้หญิงคนนี้ว่าเธอเนี่ยมีชื่อว่าอิจิกะแอสตาสัมผัสได้ถึงจิตของอิจิกะนะครับว่าตอนนี้เธอเนี่ยกำลังโกรธแอสตาอยู่จริงๆแอสตาเนี่ยรู้สึกว่าเออเป็นคนที่แบบไม่ควรไปแตะต้องเลยอะไรประมาณนี้นะครับและตอนนี้ริวโดริวยะเนี่ยก็ได้ชวนแอตตาออกไปเดินดูเมืองด้านนอกนะครับทำความคุ้นเคยกับเมืองเมืองนี้แอตตากับริวโดริวยะแล้วก็อิจิกะเนี่ยก็ได้ออกมาเดินชมดูเมืองนะครับผมซึ่งบรรยากาศในเมืองเนี่ยก็เป็นเหมือนประเทศญี่ปุ่นนั่นแหละแอตตาเนี่ยก็ตื่นตาตื่นใจมากๆนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยไม่เคยเห็นประเทศหรือว่าบ้านเมืองแบบนี้มาก่อนนะครับแอตตาก็รู้สึกแบบเออมันแปลกดีนะประเทศแห่งนี้แอตตาก็ได้เดินไปเรื่อยๆแล้วเขาเนี่ยก็ได้เจอคนที่ใช้เวทมนต์อยู่ในเมืองนะครับแอตตาเนี่ยก็งงนะว่าทำไมคนที่ประเทศเนี้ยใช้เวทมนต์กันแต่ว่าไม่ใช้กิมมัวล่ะริวโดริวยะเนี่ยก็เลยได้อธิบายนะครับว่าประเทศของแอตตาเนี่ยต้องใช้กิมมัวใช่ไหมในการใช้เวทมนต์แต่ว่าที่ประเทศเนี้ยจะไม่ได้ใช้กิมมัวนะครับแต่ว่าจะใช้เป็นคัมภีร์แทน ส่วนเวทมนต์ของทางอาณาจักรโคเวอร์เนี่ยที่นี่จะเรียกเป็นคาถานะครับส่วนพลังเวทที่นี่เนี่ยจะใช้เป็นอาคมแทนอารมณ์เหมือนแบบเป็นผู้ใช้คุณไสยอะไรประมาณนี้แอตต้าเนี่ยก็ได้เดินไปเรื่อยๆแล้วก็ได้เจอร้านขายขนมร้านหนึ่งนะครับผมซึ่งเป็นร้านขายขนมโนโมะนะครับเป็นขนมบ้านเกิดของหมู่บ้านฮาร์ทที่แอตต้าเนี่ยอยู่นั่นเองนะครับแอตต้าเนี่ยก็รู้สึกแบบเออทำไมมีขนมแบบนี้มาอยู่ในประเทศนี้ด้วยแอตต้าเนี่ยก็ดีใจมากๆนะครับได้กินขนมแบบนี้แล้วก็ได้นึกถึงบรรยากาศเก่าๆตอนที่เขาเนี่ยได้อยู่ในหมู่บ้านฮาร์ทนะครับและในตอนนั้นแอตต้าเนี่ยก็ได้เจอแม่ลูกคู่หนึ่งนะครับกำลังแบบเออจูงลูกอยู่เนาะแอตต้าเนี่ยมองเห็นแม่ลูกคู่นั้นนะครับที่แบบเออคุยกันอย่างสนุกสนานแล้วเขาเนี่ยก็ได้นึกถึงเออทุกคนสองคนนี้เขาเป็นพี่น้องกันนะครับไม่รู้ว่าตอนอัดคลิปเนี่ยผมมึนอะไรผมเรียกแม่ลูกก็ขออภัยด้วยนะครับจริงๆเป็นพี่น้องนะไม่ใช่แม่ลูกนะครับผมตัวเขากับยูโน่แล้วก็ซิสเตอร์นะครับก็เลยทำให้แอตต้าเนี่ยนึกถึงเรื่องราวของซิสเตอร์ขึ้นมานะครับว่าตอนนี้ซิสเตอร์เนี่ยกลายเป็นลูกน้องของจูเลียสไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วซิสเตอร์เนี่ยก็ได้พูดว่าต้องการจะฆ่าแอตตาก็เลยทำให้แอตตาเนี่ยจากหน้าตาดูมีความสุขยิ้มแย้มดีตอนนี้เขาก็กลับมาหน้าตาเศร้าๆเหมือนเดิมแล้วนะครับและในตอนนี้ตัวริวยะเนี่ยก็ได้เดินไปหาแม่ลูกคู่นั้นนะครับแล้วก็ได้บอกให้แม่ลูกคู่นั้นเนี่ยเออหลบไปทางนี้หน่อยนะหลบไปหน่อยหลบไปหน่อยและในตอนนั้นเองระหว่างที่ริวยะเนี่ยบอกให้สองคนนี้หลบไปนะครับในตอนนั้นก็ได้มีการบุกจู่โจมเข้ามาของพวกโจรตรงตำแหน่งที่สองแม่ลูกนั้นอยู่นะครับและโจรกลุ่มนี้มันก็ได้บอกนะครับว่าพวกมันเนี่ยมีชื่อว่ากลุ่มบัตเจอร์โชดถ้าเกิดว่าพวกแกเนี่ยไม่อยากตายก็ส่งของมีค่ามาซะอะไรประมาณนี้ซึ่งคนในเมืองเนี่ยก็แตกตื่นเลยนะครับว่าโจรมาโจรมาหนีกันเร็วแอตตาเนี่ยก็ได้คิดนะครับว่าไม่ว่าประเทศไหนเนี่ยมันก็มีพวกชั่วร้ายแบบนี้อยู่เต็มไปหมดเลยนะและตอนนี้ก็ได้ตัดมาที่ตัวริวยะนะครับผมซึ่งที่ริวยะเข้าไปหาสองแม่ลูกนั้นเนี่ยก็คือเข้าไปช่วยชีวิตของสองแม่ลูกนั้นนั่นเองนะครับผมเหมือนเขาเนี่ยจะรู้นะครับว่ากำลังมีโจรเนี่ยบุกมาแล้วก็เล็งโจมตีสองแม่ลูกนี้อยู่แอตตาเนี่ยก็ถึงกับคิดนะครับว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญหรอหรือว่าริวยะเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเพราะว่าริวยะเนี่ยได้ทำการย้ายสองคนนี้ไปอยู่ในตำแหน่งที่จะไม่ถูกโจมตีซึ่งในตอนนี้โจรเนี่ยมันก็ได้บอกกับริวยะนะครับว่าแกเนี่ยเป็นใครกันวะริวยะเนี่ยก็เลยได้ตอบกลับไปว่าไม่ต้องระแวงฉันหรอกก็อย่างที่พวกนายเนี่ยรู้สึกได้ฉันเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีอาคมซึ่งอาคมในที่นี้ก็คือเป็นเหมือนพลังเวทในบ้านเกิดของแอตตานะครับที่ในประเทศเนี้ยต้องใช้คัมภีร์ในการเสกอาคมขึ้นมาอย่างที่เราได้เห็นกันไปในตอนแรกนะครับและริวโดริวยะก็ได้เรียกอิจิกะออกมาแล้วก็ให้อิจิกะเนี่ยต่อสู้กับพวกโจรแทนนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยไม่มีพลังที่จะไปต่อสู้กับโจรพวกนี้และอิจิกะเนี่ยก็ได้รับหน้าที่สานต่อนะครับซึ่งไอ้พวกโจรเนี่ยมันก็ได้ดูถูกอิจิกะนะครับว่าแกเนี่ยส่งพี่สาวตัวผอมบางคนนี้ออกมาเนี่ยนะจะทำอะไรพวกฉันได้พวกฉันเนี่ยเป็นผู้ชายร่างกำยำบึกบึนอะไรแบบเนี้ยนะครับก็ได้ขิงไปและอิจิกะเนี่ยก็ทำหน้าแบบหงุดหงิดตลอดเวลาเลยนะแล้วก็ได้ทำการใช้ฝ่ามือคาราเต้นะครับผมโจมตีใส่กลุ่มโจรกลุ่มนี้พร้อมกันนะครับจนกลุ่มโจรกลุ่มนี้พ่ายแพ้ให้กับอิจิกะนะครับจากการโจมตีด้วยท่าคาราเต้นั่นเองแอตตาเนี่ยก็คิดนะครับว่าเมื่อกี้เนี่ยมันคืออะไร แค่พริบตาเดียวเนี่ยผู้หญิงคนนั้นก็สามารถจัดการคนได้แบบเป็นสิบคนเลยนอกเหนือจากนั้นร่างกายของผู้หญิงคนนั้นเนี่ยก็มีเงามืดๆเนี่ยโผล่ออกมาด้วยแอตตาเนี่ยก็คิดนะครับว่าเออผู้หญิงคนนี้มีอะไรแปลกๆเขารู้สึกแบบคุ้นเคยกับผู้หญิงคนนี้จังและในตอนนั้นเองเนี่ยคนในเมืองก็ตะโกนเฮกันนะครับที่อิจิกะเนี่ยจัดการพวกกลุ่มโจรได้สุดยอดไปเลยอันดับที่หนึ่งในกลุ่มเจ็ดริวเซนท่านยามิยอดเยี่ยมไปเลยท่านยามิแอตตาเนี่ยก็คิดนะครับว่าเอ๊ะอะไรนะยามิงั้นเหรอแอตตาเนี่ยก็ถึงกับแบบวิ่งเข้าไปหาผู้หญิงคนนี้นะครับแล้วก็เหมือนจะบอกว่าเออเธอเนี่ยเป็นอะไรกับหัวหน้าหน่วยยามิแต่ทว่าอิจิกะเนี่ยก็ได้ทำการจับหน้าของแอตตาเนี่ยยกขึ้นมานะครับเหมือนกับท่าที่ยามิชอบยกแอตตาขึ้นนะครับแล้วเธอเนี่ยก็ได้บอกกับแอสต้าว่าแกเนี่ยอย่ามาซีซัวเข้าใกล้ฉันเจ้าคนนอกและริวยะเนี่ยก็ได้ลุกขึ้นมาบอกกับแอสต้านะครับว่าอิจิกะเนี่ยเธอเป็นน้องสาวของยามินะแอสต้าถ้าเกิดว่าเธอเนี่ยจะเก่งขึ้นก็ต้องให้กลุ่มเจ็ดเนี่ยช่วยฝึกฝนให้แหละนะและอิจิกะหรือว่าน้องสาวยามิเนี่ยก็ได้บอกกับแอสต้าว่าท่านริวยะเนี่ยสนใจแกก็จริงนะแต่ว่าฉันเนี่ยโคตรเกลียดผู้ชายอย่างแกที่สุดในโลกไปเลยแล้วก็ได้มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการว่าอิจิกะยามิเธอเนี่ยเป็นน้องสาวแท้ๆของยามิสเกฮิโร่นั่นเองนะครับผมแล้วก็เป็นอันจบตอนไปนะครับสำหรับ แบล็คโคลเวอร์ ในตอนที่ สามร้อยสามสิบแปด นั่นเองซึ่งก็เปิดตอนมาซึ่งตอนที่แล้วเนี่ยผมก็มีความรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้น่าจะมีอะไรเกี่ยวข้องกับยามินะเพราะว่าเวลาที่แอตตาพูดถึงยามิเนี่ยเธอจะทำหน้าแบบเออหงุดหงิดนะครับซึ่งผมคาดว่าน่าจะเป็นน้องสาวที่ไม่ชอบยามิอะไรประมาณนี้นะครับก็เลยแบบไม่ชอบแอตตาไปด้วยเพราะว่าแอตตาเนี่ยเหมือนจะชอบยามิเทิดทูนยามิมากๆอะไรแบบนี้ซึ่งก็ต้องมารอติดตามกันต่อไปนะครับว่าแอตตาของเราเนี่ยจะได้วิชาอะไรต่างๆจากประเทศแห่งนี้กลับไปบ้างนะครับส่วนตัวริวโดริวยะเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่แบบเออดูจะมีความลับที่ยังไม่ได้เปิดเผยเราอีกนะครับผมไม่มีอาคมแต่ว่ามีพลังในการมองเห็นอะไรสักอย่างที่มันไกลมากๆแล้วก็เหมือนจะรู้อนาคตด้วยนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยได้เข้าไปช่วยแม่ลูกไว้ทั้งๆที่กลุ่มโจรเนี่ยมันยังไม่มาเลยแต่ว่าเขาเนี่ยรู้ตำแหน่งที่กลุ่มโจรมันจะบุกโจมตีเข้ามาแล้วก็ช่วยชีวิตคนไว้ได้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มีความสามารถพิเศษแต่ว่าร่างกายหรือว่าทักษะการต่อสู้เนี่ยอาจจะไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนั่นเองนะครับผมโอเคก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปของเราในวันนี้ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบนะครับก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับและถ้าเกิดว่ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดหรือว่าผมตกหล่นอะไรไปยังไงก็ต้องขอกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ